สวัสดีครับผมปั้น PNC นะครับโอ้โหวันนี้มาสลับเลยอ่ะวันนี้จากที่ไม่ได้ทำคลิปกันนานนะครับ ก็ ผมจะมา พูดนะครับ เรื่องหัวข้อวันนี้คือ คนที่ไม่เหมาะกับ การใส่สเตอร์ 15 คิดว่า การใส่สเตอร์ 15 รถไม่ต้องไหลแน่ มันจะต้องไม่ตื้อไม่อะไร คือหลาย ๆ คนยังเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าการที่ใส่สเตอร์ 15 มันจะดีเสมอนะครับ ทุกวันนี้เปลี่ยนมาใส่ 14 นะครับ โอเคฮะ ก็มันมีหลายหลายท่านนะครับ ที่ยังแบบ เข้าใจว่า มันจะสบายขึ้น มันจะโอเคขึ้นเดี๋ยวผมจะมาแบ่งประเภทดีกว่าว่า คนแบบไหนไม่ควรใส่นะครับ นับเป็นแค่คลิปที่ไม่ควรใส่เนาะ เพราะว่าถ้าพูดเยอะมันจะนานนะคลิปนี้ ปกติคนดูก็ไม่หมดไม่เต็มคลิปอยู่แล้ว <laughs> โอเค มาเริ่มแต่แรกเลยนะครับ คือทำไมว่าจะมีกลุ่มบางคนที่ไม่ควรใส่สเตอร์ 15 มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า คิดว่าดีเสมอจริงๆไม่ใช่นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ กลุ่มแรกเลยที่ไม่ควรใส่คือสายบรรทุกนะครับ สายบรรทุกเนี่ยน้ำหนักเยอะเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยมันต้องมีครับ เพราะว่าคนเราอ่ะอาจจะ มีการขึ้นเขาลงเขาบ้าง ใช่ไหมมันมีการออกไฟแดงติดแซงอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่แค่ขับนิ่งๆ อย่างนั้นเรื่อยๆ ไม่ใช่นะครับ อัตราเร่งเสียแน่นอนครับ การใส่สเตอร์เพิ่มไป 15เนี่ย ไม่ดีครับ ไม่เหมาะเลยกับการคนที่ มีการบรรทุกซ้อนสอง ไม่เหมาะ ไม่เหมาะเลยครับ กลุ่มที่สองนะครับ คือกลุ่มที่อยู่ในเมืองนะครับ กลุ่มที่อยู่ในเมืองเนี่ยจริงๆอ่ะก็ยิ่งไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าออกทริปอะไรหรอก เอาไว้เปลี่ยนเอาจังหวะแบบคิดว่าถ้าขับอะไรเงี้ย เที่ยวสบายๆแล้วแต่นะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยไม่เหมาะสมกับการที่จะใส่สเตอร์ 15 เลยหนึ่งนะครับ เปิดคันเร่งเยอะขึ้นกินน้ำมันมากขึ้นนะครับ อันนี้มีผลแน่นอนนะฮะแล้วก็อัตราเร่งที่เสียไปนี่ทำให้การขับขี่ได้ไม่ปลอดภัยแน่นอนฮะ แล้วก็ บุคคลกลุ่มที่ 3 ที่คิดว่าใส่สเตอร์แล้วมันจะไหล มันจะเนียน มันจะ smooth ขึ้น มันจะอะไรขึ้น จริงๆเนี่ยเทียบกับสเตอร์เดิมนะครับ รถวิ่งเท่ากันนะ ผมบอกไว้ก่อนวิ่งเท่ากันนะ ไม่ได้ว่ามีผลแตกต่างทำให้ ยาววิ่งยาวกว่าหรือวิ่งได้สั้นกว่านะ เท่าวิ่งเท่ากันนะครับ ไม่ได้ว่ามีผลขนาดนั้นนะ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับ 3 กลุ่มเนี้ย ไม่ควรอย่างยิ่งในการใส่นะครับ พวกยิ่งใส่กล่องติดปี๊บใส่อะไรเงี้ย มี ทรง touring ต้านๆนะครับ คิดว่ากะไว้ขับชิวๆใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะไม่ควรเลย ยิ่งคนที่ใส่ท่อเดิมเนี่ยรู้ไหมว่า บิดไม่ออกนะครับ คนที่ใส่ท่อเดิมเนี่ยยิ่งบิดไม่ออกเลย คือถามว่า มันเอาไว้ใส่ ขับเดินทางคนเดียวอ่ะได้ครับ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งนะฮะผมแถมให้อีกบุคคลกลุ่มหนึ่งก็คือไม่เหมาะกับการไปทริปที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องไปตามใครสักคนน่ะ ที่เขาซีซีมากกว่าเราอ่ะ เอาแค่ซีซีเท่ากันนี่ก็ยังรู้สึกว่าแบบแอบเหนื่อยอยู่นะ เพราะว่าการที่อัตราเร่งหายนะครับ เวลาเราไปกลุ่มใหญ่ๆเวลาเขาไปกันไวนะ ซึ่งถ้าเราแซงเขา ตามเขาไม่ทันเนี่ยมันก็จะทำให้เราอึดอัด ซึ่งไม่สนุกแน่นอนเชื่อผมสเตอร์ 15 เนี่ยไม่เหมาะสมมากๆกับกลุ่มคนแบบนี้ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ดีเสมอไม่ใช่ว่ามันจะมีผลเสียเสมอนะครับ ก็อันนี้คือแล้วแต่คนแต่ถามว่า จากตัวผมเองแล้วก็หลายคนเนี่ยที่ลองลงมาให้เหตุผลเดียวกันนะครับว่าสเตอร์เดิม 14 เนี่ยดีที่สุดนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ารถมันเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว ได้ต้นได้กลางเนี่ยปลายมันไม่ไหล ซึ่งเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนสเตอร์ไงก็ วิ่งเท่ากันนะ เพราะฉะนั้น 3 คนกลุ่มนี้ไม่เหมาะสมนะครับ กับการใส่สเตอร์ 15 เพราะ ฉะนั้น อย่าใส่นะ <laughs> อยากหาใส่ก็ลองดูครับ แต่ว่า อย่าใส่ดีกว่า อีกอย่างหนึ่ง ลืมบอกเลย ตรงช่วงฝาครอบสเตอร์น่ะ มันจะมีตัวเหล็กดามใช่ไหมครับ ถ้าใส่สเตอร์ 15 ไม่สามารถใส่เหล็กดามนั้นได้นะ ต้องถอดออกนะ นี่คือข้อเสียอีกหนึ่งจุดแล้ว เวลา เศษน้ำมันเครื่องหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันชอบกระเด็นเข้าไปในเครื่องนะแบบช่วงบริเวณนั้นนะไม่ถึงเครื่องหรอก แต่ว่ามันจะทำให้เลอะเทอะ ซึ่งไม่เหมาะแน่นอนครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไวหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้นานเกิน แล้วก็ ไม่เหมาะสมนะกับเรื่องที่ผมพูดไป เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ไวมากเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ